ละครของเราเอาแบบใกล้ๆกับบรรยากาศตรงนี้เลยนะสงกรานต์แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ประเพณีสงกรานต์ไทยเรานี่ดังระดับโลก
ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด
ปีนี้รู้สึกว่าทางเหนือล้านนานี่จะจัดใหญ่เลย
นี่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะเชียงใหม่
นะ แล้วก็อะไรอ่ะ
ภาคกลางเราก็มีนะคะสุพรรณ
ภาคกลาง สุพรรณสุโขทัย
ก็น่าสนใจสุโขทัยและช่วงนี้นะคะละครสามช่าของเราสนับสนุนโดย Sunsilk Co-Creation ค่ะ
ละครของเรานะครับ
สะรีปี๋ใหม่ 2556
สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยทั้งช้ำเย็นทั้งชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย
หน้าตาดีอย่างนี้คนเชียงใหม่ครับ ชื่อเล่นผมชื่อดำครับชื่อจริงดำเนินครับ มากับเพื่อนครับเพื่อนผมเขาก็อยู่กรุงเทพด้วยกันก็มาเที่ยวที่เชียงใหม่ด้วยกัน หลงฮะ พอดีตอนแรกเราก็นัดกันไปรอตรงถังขยะเปียก กะว่าจะกินอะไรกันซะหน่อย ไม่รู้หลงไปไหนเดี๋ยวเขามาเนี่ย ไปไหนมาวะ
ก็คนมันเยอะไงก็หลงกับนายดิ
เฮ้ยสะดวกแล้ว
อะไรนะ
สะดวกแกชื่อสะดวก
เราชื่อสะดวก
เออ
ลืมไปว่าดำเนิน
อ้าวเฮ้ยใครอีกคนวะ
เพื่อนเราอัมพวา
เฮ้ยไปตลาดน้ำกันวะ
เฮ้ยเชียงใหม่บ้านนายน่าเที่ยวมากเลยเนี่ย
เฮ้ยอากาศเป็นไงหนาวไหม
โอ้โหหนาวเหงื่อออกเลยอ่ะ
ตอนเที่ยงก็อย่างนี้แหละ
นี่ถ้าไปสุโขทัยบ้านฉันนะ
เป็นไงบ้างอะ
สนุก
เล่นน้ำเหมือนกันเหรอ
สงกรานต์ก็ได้เล่นน้ำหมดนั่นแหละ
เปียกไหมอะ
ไม่เปียกมั้งเฮ้ยเราไปทำบุญไหม
ในวัดอะนะ
วันนี้มีงานอะไรมั้งอะ
วันนี้ไงฝังลูกนิมิตไง
ลูกแกเป็นอะไรตายอะ
ฝังลูกนิมิตไม่ใช่ฝังลูกของนิมิตคนละอย่างกัน
รำคาญของผมแกว่ะเฮ้ย
ผู้หญิงชอบตรงนี้แหละ
บรรยากาศดีมากเลยเดี๋ยว
ถ่ายรูปเหรอ เฮ้ยใส่ถุงทำไมอ่ะ
กูเปียกน้ำเลย
อ๋อ
ทำไมภาพมันขาวๆวะ มาเชียงใหม่นี่ต้องกินเลยนะ
ข้าวซอย
ลึกไหม เรากินแถวปากซอยก็พอแล้ว
ไม่ชื่อข้าวซอย
แต่เราไม่เข้าไง กินแถวปากซอยพอ
อ่ะราดหน้า
ราดหน้าก็ได้
เล่นกันดีๆนะเอ้ย อย่าเอาสาคงสาคูใส่
น้ำคงน้ำแข็งก็อย่าไปเล่นกัน
มันชอบเอาแมงลักไปใส่ในถุงแล้วไปปาไงพอไปปามันโดนหัวมันก็สะไม่ออกน้ำแข็งเหมือนกันน้ำแข็งเป็นก้อนน่ะอย่าเอาไปใส่บางทีรถเขาขับมาน่ะมันโดนหัวหัวตาแตกหมดนะอย่า
โดนหัวปุ๊บภาษาฝรั่งขึ้นเลย
อะไร
no
ปีที่แล้วก็หัวล่างข้างแตกกันเมาแล้วก็ไปขับรถขับลากัน พวกกันนี้ วันสงกรานต์ทีไรแล้วก็
เป็นไรครับ
ข้าก็อดน้ำตาไหลไม่ได้เมียข้าก็มาเสีย มาตายวันสงกรานต์นี่แหละ
เอ้าเป็นไรครับท่าน
มันเล่นกันไม่รู้เรื่องนี่แหละ
เล่นน้ำสาดน้ำกัน
ดินสอพองอ่ะ
อ๋อดินสอพอง
แทนที่จะมาปะหน้าปะอะไรมันหอบมาเป็นกำปาดเข้าไปตรงนี้บุ๊บเข้าไป เมียหายใจไม่ออกดิ้นแต่ตายวันสงกรานต์เลย คนมันเล่นที่เลน
ก็เหมือนพี่ชายผมแหละ
ฮะ
สงกรานต์เหมือนกัน ผมคิดถึงพี่ชายผมมากเลยตอนนี้
วันสงกรานต์เหมือนกันเหรอ
ใช่
อ้าวโดนดินสอพองอ่ะ
ไม่ใช่
เป็นไรอ่ะ
ก็วัยรุ่นมา 5-6 คน
มันไปมานั่นมาไป
นั่งรถปิกอัพมาเลย
โดนลูกหลงโดนลูกหลงเลย
สาดน้ำช่วงช่วงช่วง
ช่วง เสียงน้ำเหรอ มันสาดน้ำดังไงนะ
ช่วงช่วง
แล้วพี่ชายเราก็สาดน้ำหาเขาเป็นเสียงดังไง
ปิงหลิงปิง
สงกรานต์เลยคิดถึงพี่ชาย
ใช่สาดน้ำมาพี่ชายผมก็ไม่รู้เรื่องอีโนยเน่
มาปิกอัพมาอีกคันนึงมากันเยอะ
ไม่คันนึง
มาเยอะดิ
สวนมาเลย
วุบวุบ
ไฟแดงนะแต่คันนั้นมันไม่จอด
โอ้ยมันพาดิ
ไม่ได้ผ่านมันเลี้ยวซ้าย ถ้ามันตรงไปมีปัญหาแน่
พอเลี้ยวซ้ายเสร็จปั๊บคือพี่ชายเราอยู่ตรงนั้นปั๊บแล้วก็
มันมีป้ายเขียนไง
เขียนว่า
เลี้ยวซ้ายผ่านตลาด
ผ่านตลอด
ผ่านตลาดเลยพอเลี้ยวซ้ายมุกผ่านตลาดปิกอัพคันนั้น
ก็ชนพี่ชายเลย
ก็ขับไปตลาดเลย
โทษนะ พี่มึงเป็นอะไรหรือเปล่า
ก็พี่ชายผมยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
รู้แล้ว
ถ้ารถไอ้ปิกอัพอะ
มีรถปิกอัพยักษ์คันแรกมาสาดน้ำเสียงดัง
ช่วงช่วงช่วง
แล้วพี่ชายมันก็สัดกับ
หลิงปิงหลิงปิง
มีรถอีกคันหนึ่งถึงไฟแดงมาปั๊บมันเลี้ยวซ้าย
ใช่ผ่านตลาด ท่านไม่เข้าใจแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมขอนอนพักผ่อนสักแป๊บนึงก่อน ปีนี้รู้สึกว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะ
ไม่มี
ไม่มีเล่นกันดีๆนะ ค่อยๆสาดค่อยๆอะไรกันนะ ดินสอพองก็ปะปะปะแล้วอย่าไปลวนลามผู้หญิงนะบางคนปะปะปะปั๊บแป๊บขึ้นมานี่
ท่านเห็นแล้วทำไมท่านไม่เตือน
กูทำเอง นั่งดีๆหุบๆด้วย
เอ้า บอกทำไมอ่ะ
ก็บอกให้เขาระวังตัวดิ
แน่ก็อดดูเลยตอนเนี้ย
ก็เองไปคิดซะอย่างเงี้ย เหมือนลูกเหมือนหลานคอยบอกอ่ะ
น้อง เหมือนน้องเหมือนนุ่ง
ถ้าน้องไม่นุ่ง
ผมก็ไม่นุ่ง
พักนี้เองเก่งขึ้นเยอะนะต่อปากต่อคำ
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นไม่เอาเลย อย่าเฮ้ยอย่า ไม่เอาไม่เล่นเลยเข้าใจไหม ไม่เอาบอกไม่เล่นนะไม่นี่จะเล่นผมบอกผมไม่เล่นปีนี้ผมไม่เล่น
ไม่ได้เล่นเหรอ
ปีนี้ไม่อยากเล่นหนาว
เหรอ ไอ้ฝุ่นมะเนี่ย
โอ้โห นี่ผู้ใหญ่จำได้เหรอเนี่ย
ปีที่แล้วเนี่ยเองเมาไม่เอานะเมาไม่เอานะปีนี้
ปีที่แล้วลุงก็เล่นได้แป๊บเดียวต้องไปประกันตัวเมียเห็นบอกว่าใส่ยกทรงเต้นตัวเดียวกลางถนน เมาใช่ไหม
ตอนแรกมันก็ไม่อยากเต้นหรอก
โอ
มันเต้น้เป็นเพื่อนเมียมึง เมียมันเด็กช่วงบนใส่เสื้อช่วงล่างไม่ใส่อะไรเลยตำรวจจับแล้วให้เงินอีกบาทหนึ่งด้วย
เอาไปทำอะไร
คนจังแร้ยาวไง
ใช่เต้นมันยกแขนไงยกแขนก็เลยซื้อมีดโกนมาโกนออก
ปีนี้ผมหยุดพอนะเอาแค่นี้พอเล่นกันพอหอมปากหอมคอเพราะว่าปีนี้พาน้องๆมา
โอ
จากกรุง้เทพมันจะมาถ่ายหนังสั้นขอเนี่ย location ตรงนี้ถ่ายสัก 10 วินาทีพอแล้ว
เอาเลย เอาเลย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 ขออย่างเดียว
ได้
วินะ
อย่ามีเรื่องมีราว
ได้ลุงเอ้ยพวกเรา มาเนี่ยเอ้ย ลุงเม้งลุงเม้งหวัดดีเพื่อนผมสิ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี ไอ้โอ๊ตใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไอ้เจเจไง
ไอ้เจเจ
ไอ้เจเจลูกยายจิตเนี่ย
เฮ้ยนี่ลูกยายจิตมันโตขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
แต่
ครับผม
เดี๋ยว
ก่อนมันตัวเท่านี้
ยายจิตคือใครอ่ะ
ลุงเม้งจำแม่แกไม่ได้เว้ย
อ๋อ
เฮ้ยบอกดิแม่แกทำอะไรอยู่ตอนนี้ไอ้
แม่ผมที่ขายลูกชิ้นหน้าปากซอยอ่ะ
ไอ้เมียตาเจืองอะเหรอ
นั่นแหละ
เอ้ยเมื่อก่อนมันยังแม่บอกอยู่เลยโอ้โหมันไม่ได้มีเขาหน้ามันจะหล่อเลย
เนี่ย
แต่ก่อนเนี่ยตอนอายุ
ไม่กูไม่อยากฟังอย่างเงี้ย แล้วนี่ใครอ่ะ
ชื่ออะไรมั่งชื่ออะไร
แจ็คไอ้แจ็คไง
แจ็คไอ้แจ็ค
ไอ้แจ็คอะเฮ้ยพ่อแกชื่ออะไรวะจำไม่ได้วะ
จำได้แจ็คพ่อชื่อนี่แหม่ม คิงคิง
มานี่ก่อนลุงเม้ง
เหนื่อยใจกับพวกมันจริงๆ
นี่ไอ้แจ็ค
แจ็ค ไอ้แจ็คไอ้แจ็คนี่ไอ้เดี๋ยวไอ้ที่พ่อมันอยู่หน้าไอ้ธนาคารใช่ป่ะ
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่
ไอ้แจ็คลูกตะกดนี่ ลูกตะกดน่ะ
กดขายของเก่าเหรอ
ในกฎของเก่าไง
โอ้ยแม่
ชื่อ
ไอ้สุ อะไรคนใครอีกคนอ่ะ
ไอ้ปื้มพ่อชื่อปัญญาไง
เฮ้ย ปัญญาที่ ใส่แว่นเปล่า
ใส่แว่นนอกข้อแก
ใช่ครับ
ใช่
โอ้ย ฝากบอกด้วยฝากบอกด้วยไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบเลย
เฮ้ยทำไมอย่างนั้นล่ะวะ
เมื่อวานก็ทีนึงละ
อะไรอีกอะ
งานวงงานวัดเลี้ยงเด็กกำพร้า ดูสิ
เฮ้ย
เอาข้าวมาถวายให้พระตั้ง700
700กระสอบ
700 เม็ด นับได้ขีดกว่าเองโอ้โหมากเลย
แม่ มึงยังนั่งนับอีกไอ้ลุง เฮ้ยไอ้นั่นใครวะเดี๋ยวก่อนลูกใครวะ
เฟียสครับ
ไอ้เฟียส
ไอ้เฟียส
ลูกไอ้ฟัดไง มานั่งคุยกับลุงก่อน
มานั่งเนี่ย
นึกถึงสมัยเด็กๆฉันอยู่ประถม มีผู้หญิงคนหนึ่งเพื่อนฉันนี่นัดมาด้วย
แฟนเปล่า
ไม่ใช่แฟน
เฮ้ยแฟนก็แฟนชนะ
แค่ประทับใจกันเฉยๆ
เหรอ
ไม่รู้ป่านนี้เป็นไงบ้างไม่เจอกันนานแล้ว
ชื่ออะไรอ่ะ
เมี่ยงคำ
แสดงว่ารูปร่างก็น่ากินน่าทานมากเลยอ่ะ
เขียวเลยล่ะ ห่อใบพลูไง ถ้ามันช้างี้เรากลับไปรอที่บ้านดีกว่า
เบอร์โทรนั้นเบอร์อะไรให้พี่ได้ไหมพี่จะได้โทรไม่มีแฟนแล้วผมบอก
ตะกี้ผีภูเขาเข้าสิงเจ้า
โอ้รูปร่างน่าเอาพอดีพอเนาะ
ไม่ได้เจอกันนาน
เพื่อนเรา
สวัสดีเจ้า แฮมแล้วไม่แฮมโตยโตย
แปลว่าอะไรแฮมไม่แฮมโต้ยๆนะฮะ
แหนมก้อนเล็กๆ
ขอต้อนรับสู่เมืองเชียงใหม่เจ้า
นี่คุยโทรศัพท์เขารู้เรื่องนี่หมดหลายเงินเลยเนี่ย
โอ้เยอะแล้วตั้งแลกเหรียญไว้เยอะเลย
เชียงใหม่น่าอยู่มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายเจ้า
เหมือนคุยกับแม่นาคเนาะ
คนเหนือเขาจะกิริยาอ่อนน้อมแล้วก็เพื่อนกันสมัยประถม
เป็นเพื่อนกันตอนเรียนประถมเจ้า
สนิทกันตอนละอ่อน
ตอนละอ่อนเจ้า
โอ้
พอตอนโตบ่ได้สนิทเจ้า
เดี๋ยวถ่ายรูปคู่กันหน่อยนะครับ
ทางนี้นะ
มันห่างไปอ่ะชิดหน่อยชิดหน่อย โอเค ผู้ชายแบบยิ้มแบบสดชื่นเลย ผู้หญิงแบบยิ้มแบบ ลิ้มที่ปากกับกัดกัดกล้องอ่ะ โอ้โห สายตาจิกกล้องอะ แมว ว่างๆว่างๆเตะเข้าตาเลยนะ เซ็กซี่หน่อยครับผมดีครับผม ชอบเขาเปล่า
คงไม่ถึงชอบมั้งมันยังไม่ถึงคำว่าชอบอ่ะ
จีบเลย
จีบไปเหรอ
เออ
เข้าห้องน้ำมายังครับ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันพูดไม่เป็นอ่ะ
พูดตามฉันเมี่ยงจ๋า
เมี่ยงจ๋า
เราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ
เราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ
นานๆเจอกันอย่างนี้
นานงานเกิดกันอย่างนี้
ทำอะไรกันไหม ทำบุญน่ะเจ้า
ทำบุญกับเจ้า
อ๋อเจ้า
ที่เหลือเองพูดเลย
ที่เหลือพูดเลย
อ๋อ ให้กับเจ้าพูดเหรอเจ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แกให้พูด
ไม่ใช่แกพูด
อ้าว
แกไม่ต้องพูด
แกไม่ต้องพูด
อ้าว
โอ้ตัวขวางเลย
โอ้เดี๋ยวว่าผางเลย
ไอ้บ้าเอ้ยไม่ใช่งั้น
อะไรอ่ะ
หมายถึงที่เหลือแกพูดเอง
เล่นน้ำสงกรานต์ยังกับเจ้าที่คูเมืองเฮาน่ะสนุกมากเลยเจ้า เดี๋ยวจะพาไปเล่นเจ้า
ไป
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย
ขาแพงเจ้า
ดูดเลือดทิ้งไม่ใช่งูกัด เนี่ยผู้หญิงอะไรไม่รู้เนี่ยพอเอวแล้วมาน่องเลยอ่ะ เป็นอะไรมากไหมอ่ะ
ตีทำไมเจ้า
ตะปูตำเหรอ
ขาแพงตีด้วยเหรอ
ตะปูตำบ้านไหนต่อเข้าไปอ่ะ
ไปไรมาเมี่ยงคำ
ไม่เป็นไรเจ้าโอ๊ย
เป็นไงอะจ๊ะ
มันตายเข้าตาเจ้า
น้ำมีน้ำไหม มีน้ำบอก ลืมตาในน้ำ เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น
เป็นไงบ้างอะ
ดีขึ้นเหรอเจ้า
เราเป็นห่วงเธอมากเลยอ่ะ ขอโทษขอโทษ
นั่งไกลๆกันหน่อยเจ้า
เมี่ยงคำ
ว่าไง
เมี่ยงคำลองมองในตาเราสิ เมี่ยงคำเห็นอะไรไหม
ที่ตา พอมีความในใจอยากจะบอกดำเนินว่า
คืออันอย่างกับเจ้า อย่าบอกว่าตัวเองมีพยาธิกับเจ้า
พอมีความลับในใจ จะบอกว่า
บอกมาเตอร์ เฮ้ยเฮากลับ
เฮามีเรื่องจะบอกว่า เฮามีคนฮักแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนเราไม่ถือ
เพราะชายคนนั้นอ่ะ เป็นเพื่อนของดำเนิน
อย่าบอกว่าเป็น
ไอ้ปุ่น
ไอ้ปุ่นลูกตะปิกแม่ป้อม
เจ้าตั้งแต่ดำเนินไปเรียนกรุงเทพอ่ะเฮากับ ปุ่นกับฮักกัน 4-5 ปีแล้วเจ้า
เฮาผิดเองที่เฮาบอกได้บอกว่าฮัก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 เจ้า
เป็นเพื่อนกันก็ได้เจ้าไม่ได้เป็นคนฮักก็เป็นเพื่อนกัน
ใช่
เอางี้ละกัน ตอนเย็นข้าเจ้าประกวด นางคันจ้อง
นางคันจ้อง
ถีบจักรยานพร้อมกับคันจ้อง
อ๋อ ล่มเหรอ
เจ้า ไปเชียร์เฮาที่เวทีด้วยนะเจ้า ไปเป็นกำลังใจให้เฮาหน่อยนะ
นี่แปลกใจมากเลยเดินมาเธอไม่ถูกสาดน้ำเลยเนี่ย
เฮาแห้งแบบนี้มา4 ปีซ้อนแล้วเจ้า
ตกลงเธอจะไปประกวดใช่ไหม
ไปดูเฮาเวทีกลางที่มีไฟแสงสี เฮาอยู่ที่นั่นแหละเฮาหมายเลข1
เดินไปหรือบินไปเนี่ย
คนเจ้าบอกไม่แมลงทับ ก็เจ้าไปก่อนนะเจ้าถ้าเกิดชาติหน้ามีจริง ขอให้เฮาเจอกันก่อน
โอ้ยเป็นไปได้ชาติหน้ามึงจะเกิด เอาชาติเยอะพอนะเจ้า
จำคำของข้าเจ้าเอาไว้
เจ้า
คือเจ้าจะเป็นอายะอันหยาง
เจ้า
จะสุขจะทุกข์จะมีจะจน เฮาคนนี้อยู่เคียงข้างข้าเจ้าตลอดเวลา
ถ้าเกิดชาติหน้ามีจริง อย่าลืมติ๊กหัวใจหากันแถมโต้ย
ก็เสียดายนะแต่ถ้าเขามีความสุข เราก็มีความสุขอ่ะ
เป็นยังไงไอ้เฟียส
ครับก็วันนี้มา ถ่ายหนัง
กากะ ทำไมไอ้หนุ่มเป็นพระเอกเลยกะ
กากครับ
บ่ได้กี่จุนะ
มาได้กี่จุครับ
อย่ากี่จุนะกี่ไหลเจ้าโจกนะ นางเอกมียัง
ยังมามีครับ
ยังมามีอ่ะแต่อันทายพระเอกไปก่อน
ครับผม
ทายไปแล้วไปทายอยู่ไสล่ะไปแล้วไปแล้ว
ไปอยู่ไส ออกอีสานแล้ว
เชียงใหม่ดีๆไปยโสซะแล้ว เอ็งไปเรียนผู้กำกับมา
ครับผมอันนี้เป็นผู้กำกับครับอันนี้ผมเป็นตากล้องครับ
เป็นตากล้อง
ครับผม
อันนี้เป็นผู้กำกับ
ครับ
แล้วนี่เป็นอะไร
เสลดฮะ
อยู่ดีๆจะมาขากเสลดใส่กูแล้ว
ไม่ได้ขากเสลดบอกลุงเข้าไป
เสลดครับ
ตีเสลด
โอ้ยตีระวังด้วยเนี่ยแล้วเอ็งอะ
เก็บเบื้องหลังครับ
เก็บเบื้องหลัง
พระเอกมันมีแล้วแล้วนางเอกเดี๋ยวไปเก็บทีหลังนี่มันขาดลูกหมาอยู่ตัวหนึ่งเฮ้ยยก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  ได้เลยได้เลย
เดี๋ยว ได้ นี่สารคดีหมาใน
เดี๋ยวไปงานอะไรนะ
ไอเป็นงานเนี่ยสลิปปีใหม่นะ
สลิปปีใหม่
เองถ่ายไปก็เล่นกันจะสนุกสนานล่ะ
เฮ้ยเก็บภาพเลยถ่ายเลยเดี๋ยวฉันรออยู่เนี้ยนะแล้วเดี๋ยวเจอกันโอเคไหม
โอเค
ไป เข้าวัดก็ต้องทำบุญ
สงสัยมาสาบานเรื่องนอกใจเมียท่าเนี่ย
ไอ้ปุ่นเปล่า
เฮ้ย
เออ
ไปไงมาไงวะเนี่ยเฮ้ยเพิ่งกลับบ้านนี่หว่า
เพิ่งกลับมาพอดีปิดเทอมมาเที่ยวสงกรานต์ที่บ้าน
ดีครับผมสะดวกครับ
สะดวก
ทำไมจำเป็นต้องจับมือเหรอ
ปุ่น
อ้าว
เอ้าจำเป็นเปล่า
ทำไมจะเป็นหรอกแต่
แค่นั้นไง
ถ้าจับมือมันก็ดีไง
ก็
มิตรภาพ
มันไม่เกี่ยวไงก็เพิ่งรู้จักกันมันอะไรอ่ะ
แหมแล้วก็แป้งสีขาวเต็มหัวนี่ซึ่งมีสีแดงออกมาชัดมากเลยเนี่ย
เอางี้กันมึงมาเล่นสงกรานต์ใช่ไหม
อ๋อผมมาสงกรานต์ครับ
มาสงกรานต์กันสนุกสนานกัน
มึงไม่ได้เล่นแน่
ทำไมอ่ะ
อีวิดูดน้ำในคลองออกให้หมดเลย มึงไม่มีโอกาสเล่นแล้ว
เพื่ออะไร
กูไม่ให้มึงเล่นไง เดี๋ยวมึงกลับอ่ะเดี๋ยวกูก็ใส่ต่อแล้วกูก็เล่น
เฮ้ยปุ่นใจเย็นนี่เพื่อนเรา
ไม่ได้ไม่ได้ดูทางกวนๆนะสองคนเลย
ใครวะ
อย่ามองหน้าอย่างนั้น
เฮ้ยใจเย็นมีอะไรคุยกันได้ปุ่น
ไหว้พระแล้วกลับไปเลย เฮ้ยแล้ว แฟนแกนะ ฉันเรียบร้อยนะเว้ย
ใครวะแฟนฉันฉันยังไม่มีแฟน
เอ้าก็คนที่แกชอบอยู่ไงเมี่ยงคำอ่ะฉันเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยทำไมต้องคุยข่มเพื่อนอย่างนี้ล่ะ
มันว่าอย่ามีเรื่องกันเลยนายถ้าเกิดนายชอบเขาก็ชอบไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
ฉันได้เขาแล้วนะแต่ฉันก็ไม่ได้จริงจังนะเว้ย
ทำไมนายทิ้งสายงี้วะ
ฉันบอกแกเฉยๆว่าเอ้ยฉันได้แฟนแกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเข้าข้างหลังตายนะเนี่ย โบ๊ะนี่ตายนะ
งานบุญเนี่ยทำบุญดีกว่า อย่ามาคุยข่มเพื่อนอย่างนี้
เฮ้ยไม่ได้คุยข่ม มึงเป็นพ่อมันเหรอฮะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย คืออะไรคืออะไรเบาหวานขึ้นป่ะ
แกกำลังดูถูกเมี่ยงคำอยู่นะปุ่น
ไม่อะ
ทักกันอย่างนี้อย่าทักกันดีกว่า
มึงไม่ได้ออกจากที่นี่แน่ไม่ได้ออกจากเชียงใหม่แน่
ทำไมอะทำไมจะปิดประตูไง
4 ชั่วโมงมึงไม่ได้ออกจากเชียงใหม่แน่นอน
เจ้าพวกก็ปิด
รถติดที่ สงกรานต์เขาเล่นน้ำกัน
ลูกผู้ชายเลย3 ต่อ 1เอาป่ะ ใจอะใจอะเอาป่ะ
คือท้าผม3-1ลุมผมเนี่ย
ไอ้ใช้คำว่าลุม
เออ
มึงบ้าเปล่า
ต่อให้3 คน
3 คน
ต่อให้
แล้วผมคนเดียว
เออ
โอ้ผมสู้ก็บ้าแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเจอกันที่งานดีกว่า
คนยังไม่น่าคบหรอก
ใช่
ปากดีมึงอะ
ทำไมอะ
พูดอะไรพูดอะไรพูดอะไร
อะไร
ก็มึงพูดอะไร
กูพูดอะไรที่ไหนแล้ว กูไม่ได้พูดอะไรเลย
มึงพูดเรื่องอะไร
กูพูดอะไร กูคุยอะไรแล้ว
บอกว่าคนอย่างนี้อย่าคบดีกว่า
กูพูดลอยๆเพื่อนมึงอะไรอ่ะ
ไปไปไปไม่เป็นไรเฮ้ยเลิกแล้วไปปุ่น
ใจไม่ถึงหรอกพวกมึงอะ
อะไรอะ
ใจอะไร
อะไร
ใจอะไร
พูดอะไรจะถืออะไร
กูพูดตัวเองไม่ได้ไง กูพูดคนเดียวไม่ได้เลยว่าไง
กลับบ้านไป
กูปรึกษาอะไรตัวเองไม่ได้เลย
ไม่ปรึกษาดังๆอ่ะ
กูเป็นคนเสียงดังไง
ไป
ไป
สนใจไปเลย
เออ
อย่าให้เจอนะมึง
เตะให้ตายทั้งหมาไอ้พวกเนี้ย
เตะใคร
อะไร อะไร
ไป
ไปสงสารมันไป
เออ
สวัสดีจ้าขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่งานสลีปีใหม่ งานนี้จะเกิดขึ้นบ่ได้นะเจ้าถ้าหากว่าขาดปัจจัยคนนี้กับเจ้าเปิ้ลนี่นะเจ้าใจดีจักนักกับเจ้าอ่ะเดี๋ยวทุกคนนะคะปรบมือดังๆนะคะต้อนรับปัจจัยคนนี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า มันสูงไปเจ้า
มาถึงอีกปีหนึ่ง
งานนี่จะบอกว่าเจ้าบอกได้มีที่แค่เชียงใหม่นะเจ้า
ครับมีสุพรรณก็มี
สุพรรณก็มีค่ะเจ้า
สุโขทัยก็มี
สุโขทัยก็มีเจ้า
มีทุกที่ในประเทศไทย
ใจแล้วเจ้า
เที่ยวที่ไหนไม่สุขไม่ต้องไปต่างประเทศหรอก
ก็ต้องไปกับเจ้า
ชอบจังหวัดไหนก็ไปเที่ยวจังหวัดนั้นสุพรรณก็ไปเชียงใหม่ก็ไปสุโขทัยก็ไป
เฉพาะเชียงใหม่เนี่ยเราจัดสองตี้อะเจ้า
สองตี้
สองตี้เจ้า
ตี้ไหน
มีที่นี่แล้วก็ที่นู่นเจ้า มีงานสงกรานต์อุตสาคเนเจ้า อ๋อแล้วก็งานสลีปีใหม่ที่นี่เจ้า
สลี
ปีใหม่อ่ะพร้อมไหมจ้าปรบมือดังๆอ่ะเจ้า
ยามจะมองจ้องเธอข้างใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลยเจอนวลนางมาตั้งแต่เกิดโอ้ช่างบันเกิดคือเธอผู้เดียวอยากสัมผัสกับเธอกลมเกลียวนี่แหละมันเสียวหัวใจเหมือนกันอยากให้เธอ
อย่าเพิ่งสาดน้ำแต่เจ้าอย่าเพิ่งสาดน้ำแต่เจ้านางงามกำลังมาน่ะเจ้านางงามจิตจักรยานกลางจ้องน่ะเจ้า
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมนะเจ้าเอาปรบมือดังๆอ่ะเจ้า เดี๋ยวเราจะให้นางงามแนะนำตัวนะเจ้าเป็นคนที่ใดเจ้า
เป็นคนทุกที่เจ้า
เฮ้ยฉันจะบอกอะไรเว้ย ผู้หญิงคนที่เขาประกวดเนี่ย ฉันเล่นแล้วเว้ย
เฮ้ยทำไมแกพูดงี้วะฮะ
ต่อไปเป็นคำถามสุดท้ายนะเจ้าถ้าหากว่าอีน้องเมี่ยงคำวันนี้อีน้องได้เป็นนางงามถีบจักรยานกลางจ้องอีน้องจะทำได้ใดให้กับเด็กที่พิการเจ้า
อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน อยากให้ดูแลกันและกันนะเจ้าคนไทยห้ามกันยิ้มเข้าไว้นะเจ้า
เป็นคำตอบที่ดีมากค่ะขอเสียงตบมือค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาสำคัญแล้วนะเจ้าเราจะให้เจ้าเมงเนี่ยเป็นผู้ประกาศนะเจ้าว่าผู้ใดเนี่ยจะได้ตำแหน่งนี้ไปเจ้า
นางงามสงกรานต์ปีนี้ ได้แก่
เมียงคำ เมียงคำ
โอ๊ย ใจจะขาดแล้วเจ้า
ผู้เข้าประกวดทั้งหมด 279 คน ตั้งแต่รอบที่ 20 จนมาถึงรอบสุดท้ายคือรอบตัดเชือกหรือรอบคัดเลือกคนที่ได้เป็นเทพีสงกรานต์หรือนางสงกรานต์
มันยาวไปเหรอเจ้า
ประวัติ
เมี่ยงคำ
สั้นไป
สั้นไป
ไอ้ยาวก็ยาวไปไอ้สั้นก็สั้นไป
มันจะเอายังไงเอายังไงเนี่ย
พอดี
สั้นไปเจ้า
เอาพอดีพอดีเจ้าเอาอลังการยิ่งใหญ่เจ้า
ส่งเสียงสูงนะเจ้า
เอาอลังการยิ่งใหญ่เลยอ่ะทีเดียวเลยนะทีเดียวเลยนะ
เจ้า
รางวัลชนะเลิศ นางงามสงกรานต์
อีน้องฉีดจะแตกแล้วเจ้า
มี
ไม่ใช่เฟอร์บี้เจ้า
มี
เฟอร์บี้หลับแล้ว
เมียงคำ
ดีใจด้วยดีใจด้วย แกกับฉันนะกันเลิกกันตั้งแต่วันนี้นะนางเมี่ยงคำ
อ้าว
อ้าว
แกฉันไม่มีอะไรกันแล้ว ผู้หญิงอย่างแกฉันไม่คบ
อ้าว จะได้พูดจะที่เลยเจ้า
<laughs> ทำไม เธอกับฉันเรียบร้อยแล้วนี่
เฮ้ยไอ้ปุ่นทำไมพูดอย่างเงี้ยฮะดูถูกผู้หญิงนี่หว่าไอ้ปุ่น
ผู้หญิงนะคะ
ฉันไม่ได้ดูถูกแต่ฉันกับมันจบกันแล้ว
ไอ้ใจดำ
ฉันพูดกับแกเลยนะดำเนินผู้หญิงคนนี้ ฉันยกให้แกว่ะ
เฮ้ย ผู้หญิงไม่ใช่ผักให้ปลาเฮ้ยยกง่ายๆอย่างงี้
มึงเกี่ยวอะไรด้วยวะ
โอ๊ย
ไอ้พวกเราลองนะ
มึงเกี่ยวอะไรวะ
โอ้ยโหมันเก่งมากขนาด8 รุม 1มันก็ไม่กลัว
มึงไม่เกี่ยวนี่เรื่องของเพื่อนเขา
เออพูดไม่ถูกไง
โอ๊ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูหนาว
นี่เป็นฮักสามเศร้าจ้ะก่อน
เล่นกันดีๆนะมีแล้วก็ให้อภัยกันวันนี้เป็นวันปีใหม่ของไทยเข้าใจไหมปรับความเข้าใจเราก็ไปพูดกับเขาแรงเข้าใจไม่ต้องพูดดีๆเฮ้ยเราเลิกกันนะ
ผู้หญิงคนนี้ เขาเจ็บมามากพอแล้ว ต่อจากนี้ไปฉันจะดูแลเขาเอง แกอย่าทำใครเจ็บอีก
เอาละไหนๆก็
เล่นอะไรเลย
มีความสุขแล้วนะ
มีความสุขกันละ
ความสุขแล้วก็รดน้ำดำหัว พออุ้ย
ลุงเม้งลุงเม้งลุงเม้ง
วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะได้รดน้ำดำหัวแล้วก็
เป็นอายุหลายแล้ว
ไม่จะได้เจ้าไม่จะได้ ไม่ได้หลังเจ้า
ถือว่าเป็นสิ่งดีๆให้
ไม่ได้หลังเจ้า
ก็ขอให้พ่ออุ้ยเนี่ยอยู่กับลูกหลานนานๆนะขออนุญาตรดน้ำดำหัวเอามือดิ
เจ้า มือ ไม่จะได้เจ้า
ทำไมต้องระแวง
ไม่มีอะไร
อะไรของพี่หม่ำ
อ้าว
ไม่จะได้เจ้า
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
พื้นมันลื่นอย่างนี้
ไอ้เม้ง ปล่อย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 
พื้นลื่นพื้นลื่นโทษที
พื้นมันลื่นพื้นมันลื่น
เดี๋ยวรถ ฝากไว้นะเจ้าเที่ยวที่ใดก็เที่ยวได้นะเจ้าขอให้เป็นเมืองไทยนะเจ้า
ก็อย่าลืมกลับ
ต้องเสียค่าเครื่องเจ้า
อย่าลืมกลับไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่
สงกรานต์บ้านเรา
รักษาประเพณีดีๆของเราเอาไว้นะฮะน้ำสะอาดสะอาดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะน้ำแข็งของไม่ดีอย่าไปทำโป๊เปลือยแอลกอฮอล์ไม่เอาไม่ดี
ใช่
นะฮะต่อเลยนะ